กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับแอดชูก้าชูก้าลูนในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับเกมน้องลิงสุดวายนะจ๊ะน้องลิงสุดเบื่อนั่นเอง วายน้องลิงสุดวายน้องลิงสุดเบื่อโอเค วันนี้แอดพกมา 1,000 ค่ะ ตารางการจ่ายคร่าวๆกติกาของเกมคิดว่าทุกคนน่าจะพอรู้จากน้องลิงสุดวายนี้แล้วแหละ แล้วก็เกมนี้ซื้อฟีเจอร์ได้ด้วย ซึ่งแอนพกมาแค่ 1,000 เท่านั้นวันนี้มารอดูกันว่า 1,000 จะทำอะไรน้องลิงได้บ้าง แอดก็นะลุ้นและคาดหวัง ขออนุญาตเอาจัดองค์ทรงเครื่องไปอยู่ใน ห่วงยางสักหน่อยแล้วกันเอาเบ็ดหนึ่งล้างเกลือสัก4 หมุนกันค่ะ โอ้เกมเป็นอะไรก่อน รู้สึกมันว่าวไหม อันนี้เรายังไม่ได้เปิดเทอร์โบเลยนะ ขออนุญาตเปิดเทอร์โบ เปิดเทอร์โบ ปิดเทอร์โบ เปิดเทอร์โบ ปิดเทอร์โบ เปิดเทอร์โบ ปิดเทอร์โบ โอเค เพราะมันจะ สับสนกับเกมเนาะ เปิดเทอร์โบเลยกันเพื่อความรวดเร็ว โอ้หน้าน้องลิง เพื่อนเพื่อนจ่ายหน่อย โอ้ไม่จ่ายจ้าไม้หนึ่งนะ 1,000ของเราจะสู้กับน้องลิงได้ถึงไหน และ 1,000 ของเราจะ กำไรหรือเกลือโอเคได้มา 2.9 โอเคไม่จ่าย ไม่เรา ขอลอง bet 3แล้วกัน bet 3สักนิดนึง bet 3สัก10หมุนเล่ากันนะครับ โอเคเคสวยขอ10แถวแรก10แถวแรกก็ไม่ได้แถว3อยู่ดีโอ เคกล้วยเคแถวแรกโอเคไหล อู้สวยตรงนี้คูณ2เพื่อนลิงโอเคงามเงาน้ำยาสับปะรด รางวัลก้อนโตมาแล้ว bet 3โอเค 76.65 รับมาก่อนแผนหมุนต่อเพื่อนไหลต่อยาวๆได้ไหม โอเคเคสวย โอ้ scatter ลงแต่ไม้3มันจะจ่ายเราไหมเนี่ย แอดก็จะมาลองซื้อนะแต่ว่าโอ้โหทุนเราน้อยเหลือเกินโอเคไหลหน่อยได้ไหมเคเจสวยขอ Q ตัวแรก ไป เคได้โอเคคูณ4กล้วยแถว2โอเคน้ำยาสับปะรดแถวแรกน้ำยาสับปะรดน้ำยา PG เนี่ยน้ำยา PG แถวแรกเพื่อน น้ำยา PG ขอละเอ้ย สาเรียกน้องลิงเป็นเพื่อนเลยนะยังไม่ให้น้ำยา PG เราเลยนะ โอเครับมา125สวยสวยไหลต่ออีกกันหมุน โอเคพิซซ่าสวย โอ้โหว้าวอย่างนี้ไม่ดีเลยดูทรงแล้วเหลือ2หมุนโอ้ my god เพื่อนไม่จ่ายเลยหมุนสุดท้ายแล้วโอ้โห โอเคอย่างน้อยก็เราไม่ได้ซื้อนะอย่างน้อยก็กำไรอะ170อะ รับมาก่อนแล้วกัน โอเคเบ็ด3แลดูดีเลยทีเดียวจ่ายต่ออีกนิดนึงเพื่อนขออู้สวย เอแถวแรกเอแถวแรก ขออะไรไม่ได้อย่างนั้นเลยอะ กล้วยแถวแรก เอา โอเคเจได้มาอยู่นิดนึงไหลต่ออีกนิดนึงได้ไหม10โอ้แต่เบ็ดเราต่ำ35อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามนะ10หมุนเหมือนเดิม เคแถวแรกหน่อยได้ไหมโอ้ย โอ้กลายเป็นไวแล้วโอ้โหไม่มีตัวจ่ายต่อโอ้โห ตัวจ่ายแพงสุดรู้สึกว่าจะเป็นมงกุฎนะคะทุกคนมงกุฎพิซซ่า แก้วน้ำยาสับปะรดนะน้ำยา PG อะแอทูก้าเรียกน้ำยาสับปะรดโอเคเคสวยเอาไม่ใช่เคสิตะกี้ตัวอะไรได้ลืม โอเคไม้5ก็แล้ว7แอนรู้สึกว่าชอบเลขคี่นะ7จับ7ไม้7ขอสัก10หมุนเพื่อนขอปังๆหน่อยได้ไหม โอ้ได้แต่เค แอนรู้สึกว่าเกมเขาหน่วงๆยังไงไม่รู้อะมันว้าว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  ช่วงเวลาน่าจะเกี่ยวนะคะตอนนี้3 ทุ่มแล้วโอเคเจ โอ้สวยขอ มงกุฎโอ้ได้อยู่ สวยโอ้ไหลต่อยดิเพื่อนโอ้ไหวลงขนาดนี้ โอเค10บานเบอร์โอ้โหแต่จ่ายมา 22.4 โอ้387โอเคโอเคก็ได้อยู่นะเบเจ็ด ไม่แย่แต่อยากได้แพงกว่านี้นิดนึง โอเค scatter ลงมา ลงมาเพื่อนโอ้โห มาลุ้นให้อยากแล้วก็จากไปนะ ขอบคุณหมายเก้านะคะจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะอันนี้โอ้ จะทำเพื่อความตอบสนองความต้องการของแอชูก้าเลย <laughs> ตอบสนองความใคร่แอชูก้าขอเบ็ดขี้ไปยาวๆแล้วกัน โอเค10สวยขอตัวไหนต่อได้บ้างโอเคอู้อู้อู้สวย จะมีโอกาสได้ดู scatter 4ตัวอีกไหมอ่ะ โอเควายลงมา10แถวแรกโอเค ถ้วยแถว2โอ้โหทีมคะแนน183 235โอเคไม่แย่เลยนะ bet 9นะคะ อันนี้แตกนอกอย่างเดียวแตกในยังไม่แตกนะ โอเคพิซซ่าโอ้โหเห็นแล้วหิว โอ้โหหมดไปอย่างรวดเร็วเกมนี้เราจะไม่ซื้อ feature เราจะไต่ bet ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ขอไม้10สัก10หมุนได้ไหม อย่าแพ้เขานะไม้10นะ โอ้โหไม้9ยังแตกดูดีอยู่นะคะ โอ้พิซซ่าสวยขอแก้วแถว2 ขอบคอมันแห้งเลยทีเดียว โอ้โหว้าวรัวอีกแล้วอ่ะใจไม่ดีโอเคโอ้โหวายลงขนาดนี้ต้องจ่ายโอเค สวยแล้วยังไงได้แค่77เองเหรอ โอเคโอ้โหได้แค่ยู10แถว2ก็ได้ UI ลงมาโอเคคิวแถวแรก ปรับขึ้นมา20เลยนะคะณจุดนี้นะจุดนี้ขอให้น้องจ่ายเพียง scatter ไม่ลงเลยอ่ะอยากดู scatter อีกสักรอบเข้าฟรีเกลือเอาเข้า feature ให้หน่อยได้ไหมอย่าฟรีเกลือนะ โอเคไว้ลงสวยโอเคยาวๆเลย A แถวแรกหน่อยได้ไหมโอเค A แถวแรก ยังได้อยู่ A แถวแรกโอ้โหไม่ให้ โอ้โหน้ำยาสับปะรดน้ำยาสับปะรดหน่อยโอ้ได้อยู่ โอเค ลุ้นแทบขาดใจ โอเคสวย แก้วเต็มกระดานได้360โอเคได้อยู่มา20แต่อยากได้มากกว่านั้นอีกสักนิดนึงได้ไหม อันนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะไม้30ตอนนี้แอดก็ใส่เบ็ดอยู่เหมือนเดิมแต่อยากเอาแค่10หมุน10หมุนพอ โอ้แต่ สู้กันมายาวนานเหมือนกันนะคะเกือบ10 นาทีแล้ว โอ้โหลิง อยากเห็น scatter อะแต่ไม่อยากซื้อ โอเค120สวย แค่แถวแรก เอาเทอร์โบปีเทอร์โบแล้วจ่ายต่อหน่อยโอเค10แถวโอ้โหได้อยู่ไหมอะสับปะรด ไม่มี10แถวแรกไม้30หมดไปอย่างรวดเร็วไม้40เลยแล้วกัน10หมุน10หมุนก็400นะคะคุณลิงกรุณาจ่ายเราด้วย เกมนี้หลายคนบอกว่า มัน ซื้อฟีเจอร์บางทีมันก็ไม่จ่ายนะโอเคไหล พิซซ่าสวย แอดก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากซื้อนะอยากลองหมุนล้วนๆเลยนะ 1,000 นี้จะมาหมุนล้วนๆตอนนี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้ว 1,200 โอเค มันเว้ายังไงเนี่ยโอเคไหลต่ออีกนิดนึง เฮ้ย สู้มา10 นาทีแล้วนะเธอจ่ายเราหนักๆหน่อย พิซซ่าแถวหนึ่งถ้าพิซซ่าตัวนี้มาอยู่แถวหนึ่งโอ้ กล้วย กล้วยแล้วเจแล้วคูณ2แต่มันไม่มีคูณ2ต่อโอ้ โอ้ว้าว มั่นใจแต่ตัวถูกจริงๆอ่ะโอ้แอดที่แรกว่าจะไม่ซื้อ หรือเราจะต้องซื้อแต่เรามีแค่ 1,900 เท่านั้น เราลองไม้50ก่อนละกันนะไม้50สัก10หมุนถ้าเกิดว่าน้องไม่จ่ายก็ จะเซขึ้นไปแล้วนะ โอเคได้เคอยู่ แล้วอะไรต่อโอ้ตัวนี้เต็มมานานแต่ได้มา36โอ้จอร์ดโอ้ดอกนี้ได้คูณค่ะ ตัวแพงด้วยเป็นตัวมงกุฎโอเค นึกว่าจะไม่จ่ายซะแล้วน้องวายน้องลิงสุดวายโอเครางวัลรับมาก่อน858โอเคอีก7หมุน6หมุนโอ้ โหลงวายขนาดนี้ต้องจ่ายปะ โอ้โหคูณ4พิซซ่าแถวแรกเลยได้ไหมพิซซ่าก็ได้วายก็ได้โอ้คูณ6เสียดายอ่ะ โอเคได้เค กล้วยแถวแรกโอ้โห หมดไปไม้50อย่างรวดเร็ว อ๋อไม้40อ่ะโอ้แอนนึกว่าซื้อไม้50มันเนี่ย ไม่ใช่ซื้อหมายถึงว่า bet 50โอ้โหแปลว่าเราเล่น bet 40 2ดอก2ที เราลองไม้50ก่อนแล้วกันนะ อย่าเว่าสิอย่าเว่าอย่าเว่าจังสิใจไม่ดีเลยอ่ะกลัวฟรีเกลือ โอเคได้กล้วย กล้วยแถวแรก ปีเทอร์โบดูสิ ปีเทอร์โบก็ไม่จ่ายหรือเปล่า สองหมุนสุดท้ายแล้วโอ้โห โอ้ไม่จ่ายจริง โอเคได้คูณ2ไหลต่อคูณ4มงกุฎหน่อยได้ไหมโอ้โหนาฬิกาแถวแรกไม่มา ขอไม้ร้อยสัก10 ทีกดเองเลยแล้วกันอันนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะ1 2โอ้ scatter scatter ลงขอร้อง please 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 โอ้โห ลงมาอย่าเล่นตัวโอ้ได้นอนได้แล้วดอกนี้ scatter ลงมาภาวนาน้องจะจ่ายหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง โหจอร์ด โอ้จอร์ดมันยอดแย่โอ้โหว่าวไปเหลือ4หมุนอย่าบอกว่าไม่จ่ายไม้ร้อยนะเว้ย โอเคได้เคอยู่ได้วายด้วยโอเค10สวยโอ้โหไม่มีตัวจ่ายต่อ อุ้ยคูณ6นะเหลือ3หมุนจ่ายเถอะโอเคได้กล้วยต่อ กล้วยแล้วตัวพิซซ่าได้ไหมโอ้โหไม่ได้จ้ะ อายา2ตัวแรกขอร้องเถอะไม่มีอะไรมาเลยหรอ โอ้1หมุนสุดท้ายขอตัวแพงขอตัวแพงกล้วยโอเคได้กล้วยขอมงกุฎแถวแรก มงกุฎแถวแรกเพื่อน โอ้ย มงกุฎ ไม่ยอมให้จริงๆ แต่อย่าว่าน้องไม่ได้ถือว่ากำไรอยู่ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วแต่น้องจ่ายอยู่โอเคถือว่าสวยงามแอดพกมา 1,000 ได้มาถึง 7,000 โอ้เพิ่งเห็นยอด โอ้โหดอกเดียวแต่ว่าอย่าลืมว่าไม้ร้อยนะให้ 5,121 กำไรสิครับผมโอ้โห 5,121 เลยนะพกมา 1,000 ไม่คิดเหมือนกันว่าน้องจะจ่ายหนักจัดเต็มขนาดนี้ กับช่วงเวลาดีๆตอนนี้เกือบเที่ยงคืนเลยทีเดียว โอเคค่ะขออนุญาตจากลากันตรงนี้แล้วกันนะคะจะทำให้ความบันเทิงไม่แนะนำไม่ทำตามนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอชชูก้าด้วยคอมเมนต์พูดคุยขอเกมเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวมาจัดตามคำขอสำหรับวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีค่ะ